นะคะ แม่ปูนค่ะ ดร.กัญชิสาแสงปฐวีนันท์นะคะ วันนี้ก็จะพาลูกๆ MINI CEO ทุกท่านมาแนะนำตัวค่ะ เชิญเลยค่ะลูกสาว
สวัสดีค่ะ นางสาวจุฑามาศ เจียมดี มาจากบ้านนางงามโมเดลค่ะชะอำหัวหินค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิลลี่ ลิลลี่ชุติการมอร์แกนค่ะ มาจากบ้านนางงามค่ะ
สวัสดีค่ะ บอสพิมพ์นะคะ รองประธานส่งเสริมธุรกิจไทยสู่สากลค่ะ
สวัสดีค่ะ ปายณัฐนิชาเกิดศรี ผู้ดำรงตำแหน่ง MINI CEO Number One International ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสี่ มาจากบ้านนางงามโบเนลคลับ ชะอำหัวหินค่ะ
สวัสดีค่ะ แตงกวาค่ะ นางสาวพันกมลธนนนทรวีค่ะ MINI CEO Number One International สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปัญจนีไหวกุล
อ่ะ และมีผลงานมีอะไรแนะนำได้เลยนะคะ
อ่าแม่ปูนนะคะก็ก็อยากจะฝากน้องๆลูกๆทุกท่านให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ในการประชาสัมพันธ์ความเก่งน้องและก็วันนี้น้องได้เข้าร่วมในโครงการนะคะ MINI CEO Number One น้องก็ได้โชว์ศักยภาพและความสามารถ ทีนี้หลังจากนี้ไปน้องก็จะมีการร่วมกิจกรรมของทางเรา ก็จะฝากทุกท่านเนี่ยค่ะร่วมติดตามหรือเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่านด้วยนะคะ
เราติดตามได้ที่เพจอะไรคะ
เพจเพจของ MINI CEO Number One International สองพันยี่สิบสี่ ค่ะค่ะ
แล้วน้องๆมีอะไรอยากจะฝากผลงานของแต่ละคนไหมคะทั้งห้าคน
ค่ะ พี่ปายเป็นตัวแทนในการบอกเลยค่ะลูก
ค่ะ ก็วันนี้นะคะน้องปายก็รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มารับตำแหน่งนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่ปูนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานและองค์กรต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ น้องปายนะคะ ในฐานะเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวให้ทุกคนเอ็นดูน้องปายนะคะ และติดตามน้องปายไปเรื่อยๆ และน้องปายก็มีเพจบ้านนางงามค่ะ เป็นสถาบันนะคะ ติดตามได้ที่เพจ Facebook บ้านนางงามโมเดลคลับแอทชะอำหัวหินค่ะ ฝากติดตามบ้านนางงามของน้องปายด้วยนะคะ
ค่ะค่ะพี่แตงกวา
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะแตงกวาเป็น Ambassador ขององค์กรส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นของแม่น้ำปูนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางองค์กรนะคะ ขอบคุณทาง MINI CEO นะคะ ที่ไว้ใจให้แตงกวาได้ดำรงตำแหน่งนี้ แล้วก็เป็น Ambassador ขององค์กรค่ะ ตอนนี้นะคะ สามารถติดตามแตงกวาได้ทางเพจ Facebook ขององค์กรส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แล้วก็สามารถติดตามแตงกวาได้ทาง V Idol ค่ะ ตอนนี้เป็น trainee นะคะ อยู่เอ่อสังกัด วี หก Music ค่ะ
อ่าน้องลิลลี่ค่ะลูก
ค่ะน้องลิลลี่ก็ขอขอบคุณแม่ปูนะคะ ที่ให้น้องลิลลี่มางานอันทรงเกียรตินี้นะคะ แล้วก็น้องลิลลี่ก็ขอฝากละครที่ผ่านมาของน้องลิลลี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นละครทางช่องเจ็ดละครทางสามเสียงนะคะ แล้วก็รักที่ตาค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องตังเมค่ะลูก
ค่ะ ก็ขอบคุณแม่ปูนะคะที่มาเรียนเรียนนะคะ และสามารถติดตามหนูนะคะ ได้ทางเพจ Facebook ค่ะ น้องแตงเมสุขดีค่ะ
ทิวลิปค่ะลูก
ค่ะหนูก็จะขอบคุณแม่ปูอีกเช่นกันค่ะ ที่ได้มอบหมายตำแหน่งตำแหน่ง MINI CEO เพชรบุรีให้หนูและหนูก็ มีเพจอ่าชื่อเพจว่า ทิวลิปโมเดลค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะ เวลาไปกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราจะพาน้องๆทั้งสิบเจ็ดคนเนี่ยไปร่วมกิจกรรมในพื้นที่ไหมคะ
อ่าถ้า
กิจกรรมส่งเสริมต่างๆ
ค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ องค์กรของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมอยู่แล้วในการส่งเสริม ยุวทูต Ambassador แล้วก็ MINI CEO นะคะ กิจกรรมภายในองค์กรก็ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควร น้องๆก็มีร่วมกิจกรรมบ้าง แต่บางท่านก็มีอาจจะติดภารกิจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นอ่าน้องๆอยู่ที่เพจ Facebook ก็ฝากติดตามน้องๆทั้ง สิบเจ็ด ท่านนะคะ